มื้อนี้พามาเบิงงานตัดหญ้ารัฐยูทาห์อเมริกานะจ๊ะ นี่ บ่สะดวกสบายบ่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิงงานคนทำงานตัดหญ้าของรัฐยูทาห์ของอเมริกานะจ๊ะเห็นบ่ โอ้ปีนี้รัฐอ่ารัฐยูทาห์นี่เลิศหลาย จี ดี พี ความเติบโต ความเจริญก้าวหน้าการสร้างสรรค์พัฒนาเนาะ เป็นอันดับสองของอเมริกาเนาะ อันดับหนึ่งเป็นไอดาโฮ อันดับสองเป็นรัฐยูทาห์ พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยเนาะ เก่งหลาย governor คนใหม่นี่ ยังหนุ่มหม่องสี่สิบปลายปีนี่บ่ไฟแรงมากโอ้ยไฟแฮงคัก พัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยมาเป็นได้สองปีพอ สองสามปีสี่ปีละอืม สี่ปีสมัยหนึ่งใกล้จะสี่ปีละ ป้าทิเถอะ คนก็เข้ามาบักหลายๆทั้งที่ว่า อ่า state tax ภาษีของรัฐหันสูงกว่าหมู่ ใน ยู เอส เอ สูงกว่าหมู่ในห้าสิบรัฐในห้าสิบแขวง แต่ว่าคนก็เข้ามาหลายๆเศรษฐีก็หลายๆ บ่มีคาสิโนบ่มีขายเหล้าแพงๆบ่มีบาร์บ่มีขายเลขเป็นรัฐศาสนาเนาะ บ่มีความวุ่นวายใดๆ slow life สบายแท้ว่า รวยแบบมั่นคง รวยแบบสมถะ เขาบ่โซอีหยังอยู่นี่เขาโซแต่ความจริงนะ รวยก็รวยจริงเขาโซอยู่นี่บ่โซแบบ ต้องให้หมู่อยากคบให้หมู่ย่องว่าดีต้องอยากมีสังคมหลายๆเขาบ่โซแบบนั้นอยู่นี่นะ เขาแบบสมถะแบบธรรมชาติอาจจะมันสิเกิดผ่านมาก็ผ่านไปสินะเขาเอาความสุขเขาเป็นหลักเอาความโล่งเบาสบายเหมือนจะบินได้ <laughs> บ่มีหนี้สินท่วมหัวสินะอยู่แบบเบาสบายรัฐยูทาห์คนก็ย้ายเข้ามาอยู่บักหลายพัฒนาไวแท้ไวว่า โอเค บ่น่าเชื่อว่าเป็นอันดับสองของอเมริกานะจ๊ะ นั่น อ่ามีคลิปหยังก็ถ่ายลงไปเฮา พอเป็นสีสันเป็นความรู้เป็นตาเบิงธรรมชาติบ้านนาเฮานี่ล่ะเฮามักแบบนี้นะ ถ่ายคลิปลงไปลงคลิป อ่า ลงคอนเทนต์คอนเทนต์ก็คือคลิปนั่นล่ะ passive income คลิปมันทำงานทำเงินแทนเฮาหั่นล่ะ ลงไปโลดเนาะ น่าเลิศบ่ความทันสมัยพี่น้องเลิศบ่นี่ โอ้ my god สี ส่วนสิเป็นนายตัวเองได้ก็มันง่ายเนาะ ทุกคนก็ผ่านมาจากการเป็นขี้ข้าเป็นลูกจ้างเป็นไปทำงานหาเงินเลี้ยงชีพมาก่อนหมดส่วนสิ retire ได้เนาะส่วนสิเป็นนายตัวเองได้เนาะ บ่ว่าเขาบ่ว่าทุกคนหรือว่าพวกข้อยเองก็ผ่านการเป็นขี้ข้ามาเบิดบ่แม่นว่าโอ้ยหลุดพ้นการเป็นขี้ข้าเป็นนายตัวเองบ่แม่นไปเว้าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นเนาะอันนี้มันเว้าความจริงแจ้งเนาะ คนที่มองโลก สามร้อยหกสิบ องศาเท่านั้นที่จะเห็นความจริงแจ้ง โอ้ย เขาว่าเป็นความฮู้เขาบ่ได้ดูถูกดูหมิ่นไผเขาเองก็ผ่านมาเบิด เขาว่าความจริงแจ้ง อันนี้นะ อืม ไผก็ผ่านการเป็น ลูกจ้างหรือว่าผ่านการเป็นขี้ข้าหรือตัวสี retire จากเวียกจากงาน retire จากการลงสต็อกตลาดหุ้นบ่เงินหลาย retire ได้บ่ retire ไว้ เป็นนายตัวเอง มีอิสรภาพทางการเงิน มีเวลาเหลือบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกกับเงินเข้ามาทุกเดือน บริหารใช้จ่ายดีๆ พัฒนาคุณภาพชีวิตดีๆเนาะ เขาบ่ได้ไปดูถูกดูหมิ่นผู้ใดว่าโอ้หลุดพ้นจากการเป็นขี้ข้าและเป็นนายตัวเองและ มันก็ผ่านการเป็นขี้ข้ามาเบิดทุกคนหาเงินเลี้ยงชีพนะ มันเป็นกลไกของ ชีวิตมนุษย์ อ่า มันเป็นความจริงแจ้งเนาะอ่า บ่แม่นไปดูถูกดูหมิ่นผู้ใดคันสิแปลว่าว่าดูถูกดูหมิ่นผู้ใดก็ดูถูกดูหมิ่นตัวเองตัวเองก็ผ่านการเป็นขี้ข้ามาเบิดคือกันนะจ๊ะ มันคือความจริงแจ้ง อ่า โอ้เลิศทันสมัยแท้ว่าพุ่น ลูกก็พากันเบิ่งนั่นเนาะซะเนาะ อ้าว very good ฮะ high technology ฮะ สิเวียกงานการตัดหญ้าอยู่รัฐยูทาห์ ของประเทศอเมริกาก็เป็นแบบนี้เนาะ อ่า อืม very good ค่ะขนาด <laughs> บางทีความทันสมัยพี่น้องจักใบมีด ซ้ำจักตัดหญ้าแบบบ้านเฮาน่ะจักอันหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งก้นสองเห็นบ่ ป้าเด้ค่ะ เลิศ เลิศแฮง <laughs> ไวขนาดเด้ แป๊บเดียวนึงนี่ห้านาทีนี่ได้เครื่อง เครื่องเดินบ้านแล้ว <laughs>
You don't want to draw.
อ่า
I'm not letting you draw anymore.
เป็นเวียกหนัก แต่เทคโนโลยีมันเฮ็ดให้เวียกหนักกลายเป็นเวียกเบาได้เห็นบ่ <laughs> พัฒนาแต่ว่าเอ๊ะพัฒนาแต่ว่าพุ่นน่ะ
Never put it.
โอ้ยเลิศเด้อนี่อ่ะ เอาคลิป ธรรมชาติบ้านนามาฝากคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะ <laughs> ขอบใจทุกคนเด้อ ที่ support กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ anything มา thank you so much have a good time have a good life have a good anything นั่นล่ะ อืม happy ดีล่ะเจริญก้าวหน้าทุกคน <laughs> อื้อพุ่นน่ะเลิศให้เลิศป่ะ